ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงแพ็คนักเตะแพ็คใหม่ทั้งหมดที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในวันพฤหัสหลังการอัปเดตทุกคนหรือว่าแพ็คนักเตะที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของสัปดาห์ถัดไปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ การ์ด Showtime นะทุกคนการ์ด feature การ์ดของ Trending หรือว่า Player of the Week อะไรประมาณนี้นะครับก็มาทำการคาดการณ์และยืนยันให้ในคลิปนี้เลยเลยกันนะครับว่าจะมีนักเตะคนไหนกันบ้างที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของสัปดาห์ถัดไปนี่นะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับก็มาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มที่อย่างแรกสิ่งที่เราจะต้องเจอทุกวันก็คือในส่วนของ login bonus นะครับวันนี้ก็ไล่เรียงให้ดูกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับสำหรับการแจกฟรีทุกคนหรือว่า ล็อกอินครบเจ็ดวันนะครับรับไป หกหมื่น จี พี แล้วก็ ห้าสิบ ทองนะครับผมต่อด้วยในส่วนของ Special Login Bonus นะครับวันนี้ก็แจกฟรีวันละสิบทองทุกคนรวมทั้งสิ้นก็คือ สัปดาห์ละเจ็ดสิบทองครับรวมทั้งสิ้นมีการแจกฟรีถึงสองร้อยแปดสิบทองเลยด้วยกันนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของแพ็คนักเตะกันบ้างแล้วคนสำหรับแพ็คนักเตะที่จะหายไปแล้วก็แพ็คนักเตะที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายหลายแพ็คเลยด้วยกันนะทุกคนก็มีแพ็คไหนกันบ้างเรามารับชมกันเลยแล้วกันนะครับเริ่มที่แพ็คของ Showtime ทุกคนก็สำหรับปัจจุบันนะครับเป็นการ์ด Showtime ของ Fortress ทุกคนหรือว่าป้อมปราการนี่นะครับผมมีมาทั้งหมดสามคนเลยด้วยกันนะครับสำหรับตำแหน่งกองหลังหรือว่าเซนเตอร์แบ็ก ซี บี นี่นะครับนำทัพโดยเทียโกซิลวาทุกคนอีเดมิลิเตาและก็เวอร์จินฟันไดนี่นะครับก็มีใครเปิดได้ใครกันบ้างหรือว่าเปิดได้นักเตะคนไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ การ์ด Showtime แพ็คล่าสุดหรือว่าสัปดาห์ล่าสุดนี้นะครับ ก็สำหรับการ์ด Showtime คนมันมีมาทั้งหมดสี่รูปแบบเลยด้วยกันนะครับก็มีกองหน้า Phenomenal Finishing ครับทุกคนกองหลัง Fortress นะครับผมแล้วก็มีสายลากเลื้อยในส่วนของ Momentum Dribbling นะครับปิดท้ายด้วยสายกองกลางหรือว่า Game Changing Pass นี่นะครับ ก็สำหรับตอนนี้ในปัจจุบันนะครับได้มีเพิ่มเข้ามาแล้วสองแพ็คด้วยกันก็คือแพ็คของกองหน้าหรือว่า Phenomenal Finishing มาแล้วหนึ่งแพ็คนะคนแล้วก็แพ็คปัจจุบันก็คือแพ็คของกองหลังหรือว่า Fortress เองนะครับก็เป็นแพ็คปัจจุบันที่กำลังจะหายไปในส่วนของวันพฤหัสนี้เองนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันมีมาแล้วทั้งหมดสองแพ็คเลยด้วยกันแล้วก็จะเหลืออีกแค่สองรูปแบบเท่านั้นก็คือ Momentum Dribbling กับ Game Changing Pass นี่นะครับ ก่อนในส่วนของวันพฤหัสนี้นะครับคาดว่าน่าจะเป็นในส่วนของ Momentum Dribbling ครับทุกคนก็ถ้าเป็น Momentum Dribbling นะครับคาดว่าน่าจะเป็น คาโอรุมิโตมะทุกคนก็ในภาพตัวอย่างนี้นะครับมีหลายคนบอกว่าคล้ายคลึงกับมิโตมะมากๆเลยผมก็ผมเองก็ทำการ หยิบยกมานำเสนอทุกคนรับชมกันนะครับว่ามันคล้ายๆกันจริงๆนะทุกคนสำหรับการ์ด Showtime ของมิโตมะนะครับ ก็มีใครอยากได้มิโตมะกันบ้างหรือว่ามีใครอยากให้นักเตะคนไหนมากันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาอย่างที่ สอง ก็คือในส่วนของรูปแบบของ Changing Pass ครับทุกคนหรือว่า Game Changing Pass นะครับก็ในภาพตัวอย่างนี้ครับผมมันคล้ายคลึงกับโทนี่โกรสมากๆทุกคนก็เป็นตัวอย่างประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับโทนี่โกรสทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าเป็นในส่วนของ Game Changing Pass นะทุกคนก็น่าจะเป็นโทนี่โกรสนะผมแล้วก็ถ้าเป็น Momentum Dribbling นะครับน่าจะเป็นมิโตมะนี่นะครับไม่คนใดก็คนหนึ่งสองคนนี้ที่จะนำทัพมาในแพ็คนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมมายังไงจะมาทำการสรุปให้อีกทีแล้วกันครับว่าจะมีนักเตะรูปแบบไหนกันบ้างที่เข้ามาในการ์ด Showtime นี้นะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ Player of the Week กันบ้างคนหรือว่า พี โอ ที ดับเบิลยู นะครับในสัปดาห์ล่าสุดก็นำทัพโดยมัตไทเดลิกับทุกคนโมเมดซาร่าและก็สวันเนียนี่นะครับมีมาทั้งหมด สิบเอ็ด คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยมัตไทเดลิกับทุกคนโมเมดซาร่านะครับเดียบี้โอตาวิโอทุกคนเมมฟิสเดปายนะครับ ดานิโลเปเรราโจเซ่ซาทุกคนเนลสันมันชินีสวันเนียและก็วีซิโน่ในระบบก็เปิดได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และเรามาดูในส่วนของการคาดการณ์กันบ้างนะคนก็มาทำการคาดการณ์ให้คร่าวๆก่อนเลยกันนะครับสำหรับการ์ดของ Player of the Week นะครับก็มีมาทั้งหมดประมาณทุกคนนำทัพโดยแฮร์รี่เคนนะครับมาร์คอังเดเทสเตเกนทุกคนเบนจามินปาวานะครับ คูดูสครับทุกคนราบิโอนะครับฟิมปองครับทุกคน ต่อมาเป็นในส่วนของปีกซ้าย แอล ดับเบิลยู เอฟ นะครับต่อมาเป็นทอสซาทุกคนที่ซัดแฮตทริกแอสซิสต์ไปในแมตช์เดียวนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นกองกลางแล้วก็เซนเตอร์แบ็กของนาโปลีนะครับปิดท้ายด้วยกองหน้าอีกหนึ่งคนเองนะครับอันนี้คือการคาดการณ์คร่าวๆนะทุกคนก็สมมุติว่าถ้ามาตามนี้นะครับอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าจะทำการคาดการณ์แบบลงรายละเอียดให้อีกทีแล้วกันนะครับสำหรับการ์ดของ Player of the Week นั่นเองนะครับก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของแพ็ควันจันทร์นะครับผมก็เป็นแพ็คที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆก็คือมีมาทั้งหมดสองแพ็คเลยด้วยกันนะครับผมแพ็คแรกเป็นแพ็คของดาบิเดเอลกลาซิโกทุกคนก็มีมาทั้งหมดแปดคนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยคาริมเบนเซม่าทุกคนโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับเฟเดริโกวาเวเดทุกคนอันโตนิโอโรดิเกอร์มาร์คอังเดเทสเตเกนนะครับอันซูฟาติทุกคนโรนาวาราโคและก็โรดิโกนะครับก็เปิดได้ใครกันแล้วบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับและก็อีกแพ็คนึงก็คือแพ็คของดาร์บี้เดย์ของโรม่าทุกคนเป็นการผสมผสานระหว่างลาซิโอกับเอสโรม่าเองนะครับก็มีมาทั้งหมดแปดคนเช่นกันนะคนนำทัพโดย เนียมคนมิลาโควิชซาวิดนะครับเปาโลดีบาร่าอิโมบิเล่นะครับแคมมี่อับราฮัมครับทุกคนเปยากินี่หลุยอาเบโตและก็กองหลังเซนเตอร์แบ็กของลาซิโออีกหนึ่งคนแล้วก็ปิดท้ายด้วยเอลชราวีเองนะครับก็เปิดได้ใครกันแล้วบ้างลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับก็สำหรับแพ็คนี้จะหมดอายุอีกทีก็คือในวันจันทร์หน้านี้นะครับ และต่อมาในส่วนของ Club Selection eFootball Championship Volume หนึ่งนะคนอันนี้ก็อยู่กับเรายาวๆอีกสิบสองวันเลยด้วยกันครับเพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง Volume สองก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดเลยทีละคนก็รอกันต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับ Club Selection ของ eFootball Championship Volume หนึ่งนั่นเองครับ และต่อมาเป็นในส่วนของ Back to the Club Player Transfer คนหรือว่าแพ็คที่มีมาให้แลกด้วยไอเทมดาวหรือไอเทมของ Nominating Contract นะครับ อันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันในวันพฤหัสนี้ทุกคนก็ใครที่เก็บดาวไว้ทุกคนหรือว่าเล็งใครไว้ก็สามารถรีบไปแลกกันได้เลยนะครับสำหรับแพ็คของ Player Transfer นะครับรวมไปถึงแพ็คของ Club Icon ก็เช่นกันทุกคนหมดอายุเช่นกันในวันพฤหัสนี้นะครับก็ใครที่เล็งนักเตะคนไหนไว้ผมที่ยังไม่ได้แลกก็รีบไปแลกกันได้เลยนะครับและก็ในส่วนของนักเตะที่จะเข้ามาใหม่ก็น่าจะมีเพิ่มมาอย่างต่ำก็คือสองแพ็คเลยด้วยกันนะครับอันนี้คือภาพตัวอย่างคนนี้นะครับโดยมาคัสแรดฟอร์ดนะครับจอห์นคุนเดสคิลรามอสทุกคนโรเมลูลูกากูและก็กราเบียมาติเนลลี่นะครับอันนี้คือเป็นภาพตัวอย่างครับสำหรับ Club Icon คนก็ยังไงจะมาทำการคาดการณ์แล้วก็สรุปให้อีกทีแล้วกันนะครับว่าจะมีใครกันบ้างที่มีมาให้แลกด้วยทีมดาวนี่นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแพ็คนักเตะทั้งหมดที่มีการเปลี่ยนแปลงนะทุกคนก็เรามาดูในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีกันบ้างแล้วกันนะครับ สำหรับอีเวนต์การแจกฟรีก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายเลยเช่นกันนะครับเริ่มที่อีเวนต์แรกก็คืออีเวนต์ของ Tour Event Worldwide Club การแจกฟรีไอเทม Change Deal ทุกคนหรือว่าการเปิดแพ็คฟรีหนึ่งครั้งนะครับอันนี้ก็หมดอายุเช่นกันในวันพฤหัสนี้นะครับ ต่อมาอย่างที่สองคืออีเวนต์ของ Challenge Event Worldwide Club เช่นกันทุกคนก็มีการแจกฟรีเป็นไอเทม Up Level หรือว่า อี เอ็กซ์ พี Training Program นะครับอันนี้ก็เป็นภาพของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ต่อมาอย่างที่สามคือ Challenge Event Worldwide Club เช่นกันทุกคนเป็นการแจกฟรีในส่วนของห้าสิบทองหรือว่าห้าสิบ eFootball Coin ทุกคนเป็นภาพของอินเตอร์มิลานนะครับอันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันพฤหัสนี้ทุกคนรวมไปถึง Tour Event ของ National Team การแจกฟรีไอเทม Up Level หรือว่า อี เอ็กซ์ พี Training Program นะครับที่เป็นรูปทีมชาติของบราซิลนะทุกคนรวมไปถึงปิดท้ายด้วย อีเวนต์ของเนี่ยทุกคน Challenge Event ของ Legend นะครับเป็นการแจกฟรีไอเทม Up Level เช่นกันนะครับก็หมดอายุเช่นกันในวันพฤหัสนี้นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนอยากได้แพ็คไหนกันบ้างหรือว่าอยากได้นักเตะคนไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำการลงรายละเอียดให้แต่ละแพ็คให้แล้วกันนะทุกคนว่าจะมีใครกันบ้างที่ถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของวันพฤหัสหลังการอัปเดตนี้นะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่าสิบปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ